สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้ก็เจนนี่ก็พาเพื่อนๆมาที่นี่เลย ตลาดเจริญสุขค่ะ อยู่แถวๆโลตัสไม่ไกล แต่ว่าความเด็ดของตลาดเนี้ยก็คือว่ามีอาหารทะเลสดๆเยอะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆตามเจนนี่มานะคะ ว่าข้างในมีอะไรขายบ้าง ตามมาเลยค่ะ ที่นี่คนจะค่อนข้างจะมาตอนเย็นๆ เพราะว่าตอนเย็นๆจะมีกับข้าวขายค่ะ กับข้าวสำเร็จอะค่ะขาย แล้วก็จะมีความหลากหลายของอาหารเยอะมาก ถ้ามาช่วงประมาณสี่ห้าโมงเย็นนี่คนจะเยอะ แต่ว่าพอดีวันนี้มาช่วงบ่าย นะคะเราก็มาในโซนของอาหารทะเลก็อย่างที่บอกค่ะว่าเขาเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเนาะ แต่เรามาเร็ว มาถึงที่นี่ประมาณเกือบเกือบบ่าย บางร้านก็เลยยังแบบว่าวางของยังไม่หมดอะค่ะ แต่ว่าเริ่มทยอยมีของอาหารทะเลสดๆนะคะประมงมาวางแล้ว วันนี้เราจะมาดูหอยนางรมเพราะว่าจะไปทำอสวรรค์ค่ะไปดิไปกัน นี่เลยตัวใหญ่มาก ตัวละสองร้อยเจ็ดสิบบาท ถ้าคนชอบนะโหจะดีมากโอ้ยกุ้งอ่ะเดี๋ยวเรามาซื้อหอยนางรมเนาะวิกุ้งแม่น้ำหัวมีไข่หอยชุดละร้อยยี่สิบ
จ้ะอันนี้ร้อยหนึ่ง
อันนี้ร้อยหนึ่งแล้วร้อยยี่สิบ
ใส่ครบเครื่องครบเลยจ้ะเอาเท่าไหร่จ๊ะ
เอาอันนี้อีกขวดหนึ่งสีเขียว
ขวดหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ เท่าไหร่คะ
เอ่อเป็นร้อยห้าสิบจ้ะ
ค่ะอ๋อลืมบอกไปที่นี่ค่ะจะมี อันนี้ให้ดู อันเนี้ยจะเป็นอาหารของที่จันทร์นะคะ ก็คือข้างล่างอ่ะจะเป็นอะไรนะคะ เป็นแบบดอง อ๋อเป็นแบบดอง อ๋อ หอยแครงเยอะมาก ที่นี่ก็มีหอยแครงธรรมชาติตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก ไม่ใช่ใหญ่นะใหญ่มาก ใหญ่จริงๆอ่ะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกอ่ะ อ๋อ มีหอยเชลล์ด้วยนะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าที่นี่อาหารทะเลค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าวันนี้เรามาเร็ว อันนี้เนื้อปลาอะไรอ่ะวิน่ากลับไปทำทานมากเลยอ่ะปลากระพงปะอันนี้ปลาแล่แล้ววิดีอ่ะแพ็คละร้อยยี่สิบแต่เมื่อกี้กุ้งน่าสนใจมากเลยนะ อันนี้คือกุ้ง กุ้งที่นี่ก็คือจะมีหลายแบบอะค่ะ อ๋อ นี่เป็นปู ปู ปู ปูม้า หูสดจริงอะสดเลยอะอยู่ในเนี้ยแล้วข้างในเป็นอะไรอะ
ไอ้กุ้งแม่น้ำแม่
ใช่ใช่ค่ะตกอย่างถ้าอย่างเงี้ยคือหัวเขาว่าจะมีมัน หัวเขาจะมีมันเพราะสังเกตจากหัวเขาอะหัวมันใหญ่มากเลยเห็นปะ สดมากอะ เออสดมากเลยอะ
เอากุ้งเปล่า
เออกำลังคิดอยู่ว่าจะเอากุ้งยังไงดีอะ แต่ว่ากุ้งต้องทำอะไรด่ะ คิดเมนูไม่ออกเลย กุ้งทำอะไรดี อันนี้รับคนละครึ่งป่ะคะ ร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าตลาดเนี้ยหลายๆร้านเลยรับคนละครึ่ง เมื่อกี้เราซื้อหอยนางรมมาแล้วก็ลืมใช้เพราะร้านเมื่อกี้ก็รับเหมือนกัน โอเคค่ะวันนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะว่าตลาดเจริญสุขนะคะก็เป็นแหล่งที่ขายอาหารทะเลแต่ว่าเริ่มแต่บ่ายโมงนะวันนี้มาเร็วมาถึงก่อนบ่ายโมงนิดนึงก็พอเข้าไปอ่ะก็อย่างที่เห็นเห็นนะคะคือเปิดเฉพาะโซนด้านหลังที่เป็นอาหารทะเลอย่างเดียวนะคะส่วนที่เป็นอาหารสดอย่างอื่นเช่นผักหมูอะไรเงี้ยเปิดน้อยร้านมากแล้วก็ส่วน โซนที่ขายเป็นอาหารแบบว่าสำเร็จรูปแล้วค่ะเป็นอาหารตักอาหารถุงอย่างเงี้ยก็ยังไม่เปิดนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะมาในเมืองจันทร์นะคะเราแบบว่าอยากแบบว่าทำอาหารทะเลสดๆหรือว่าซื้อไปสถานที่เอ่อปิ้งเองที่รีสอร์ทเงี้ยก็คือมาที่ตลาดเนี้ยค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังเพราะว่า อาหารทะเลมีเยอะมากมีหอยเชลล์หอยแครงแม้กระทั่งแมงดาก็มีไข่แมงดาก็มีนะคะแล้วก็ส่วนอื่นๆมีอีกหลากหลายเลยเพื่อนๆลองมาเดินดูค่ะราคาแบบว่าถูกมากเพราะขนาดแม่เจนนี่นะคะมาที่จันทบุรีค่ะพอมาเห็นที่ตลาดนี้ยังตกใจยังจะซื้อกลับกรุงเทพอ่ะเพราะหนึ่งสดสองถูกคือราคา อย่างปลาอย่างเงี้ยราคาที่เนี่ยราคาไม่แพงเลยถ้าเทียบกับราคาที่กรุงเทพแล้วราคาแบบต่างกันมากปลาปลาหมึกนี่คือจะเห็นชัดมากแล้วก็หอยแครงนี่คือจะเห็นชัดมากวันนี้นะคะเจนนี่ก็ขอตัวกลับก่อนนะคะเพราะว่าได้ของมาหลายอย่างเลยค่ะก็กะว่าจะไปทำเป็นอสวนนะคะก็เลยมาซื้อหอยหอยนางรมแล้วก็จะทำเกี๊ยวน้ำค่ะเกี๊ยวน้ำอ่าเราก็เลยมาซื้อกุ้งนะคะโอเคค่ะวันนี้เจนนี่ขออนุญาตกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ